น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ เกิดจากการที่เราทำตัวเองหรือเป็นเพราะกรรมพันธุ์นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูว่าภาวะอ้วนเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เรามีไขมันสะสมค่ะในร่างกาย มากกว่าที่ร่างกายที่เราจะเอาไปเผาผลาญซึ่งสาเหตุของเรื่องของอ้วนอันดับแรกเลยคือเรื่องของการเรามีพฤติกรรมการบริโภคหรือการกินที่ไม่เหมาะสม ร่างกายของคนเราในแต่ละกลุ่มในแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็ต้องการพลังงานแตกต่างกันนะคะ ถ้าเรากินเกินที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยก็จะมีภาวะอ้วนได้นะคะ คือว่าในร่างกายของเราแต่ละวันเนี่ยต้องการแคลอรี่อย่างเช่นคุณหมอเป็นผู้วัยทำงาน เพศผู้หญิงก็กินควรจะได้วันละ 1,600 กิโลแคลอรี่แต่ถ้ากินเกินนอกเหนือจากนี้เนี่ยค่ะกินวันละ 2,000 อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ขาดการออกกำลังกาย มีพฤติกรรมเนือยนิ่งนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้ออกกำลังกายค่ะก็ทำให้เรามีภาวะอ้วนได้ค่ะอย่างแรกเราต้องรู้ว่าในตัวเราเราต้องการพลังงานเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นในเด็กผู้สูงอายุเนี่ยนะคะคือเราก็ต้องการวันละ 1,600 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นวัยรุ่น ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย ก็ต้องการวันละประมาณสัก 2,000 นะคะถ้าเป็นวัยทำงานอย่างพวกเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะก็คือวันละ 2,000 เช่นกันนะคะแต่เป็นผู้หญิงเนี่ยคือต้องการวันละ 1,600 กิโลแคลอรี่แต่ถ้าเรากินเกินอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือแล้วก็มีการเผาผลาญน้อยใช้ก็ทำให้ร่างกายมีการสะสม ไขมันทำให้เกิดภาวะอ้วนได้นะคะ พฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมนะคะพออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะเรื่องของการเผาผลาญนี่ก็จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะมีเรื่องของการอ้วนได้นะคะหลักๆคือเรื่องของการที่เราอาจจะมีโรคประจำตัวค่ะบางอย่างค่ะทำให้เราแบบมีเรื่องของภาวะอ้วนได้เช่นกันแล้วก็พันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นะคะก็ในบางโรคของทางพันธุกรรมอะค่ะก็จะเป็นสาเหตุเรื่องของการอ้วนนะคะถ้ามีโรคประจำตัวโรคทางพันธุกรรมบางโรคอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถที่จะเป็นอ้วนอ้วนเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องหลักของผิดปกติของพวก ต่อมไร้ท่อเป็นผิดปกติเรื่องของฮอร์โมนนี้ค่ะไอ้ต้องพบแพทย์ต้องไปโรงพยาบาลก็ให้การรักษาที่สาเหตุนะคะ